สวัสดีครับ ผมอาหยีนะครับผมนะครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่าอาหยีนั้นทำมาหากินอะไรนะครับผมนะครับ ผมนั้นก็เป็นตัวแทนขายผลิตภัณฑ์ ไฮเมโต้นะครับผมวิตามิน รับประทานปลูกผมไฮเมโต้และ นีโอแฮร์นะครับผมเป็นตัวแทนนะครับ ถามว่าใช้ได้ผลไหมนะครับผมทั้งสองนะครับผม ก็ดูคนขายเป็นตัวอย่างนะครับผมเห็นไหมครับผม ผมดกกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะครับผม นะครับ ดูคนขายเป็นตัวอย่างนะครับผม ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อกับอาหยีได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Neo Hair นะครับผมหรือจะผลิตภัณฑ์วิตามินปลูกผมไฮเมโต้นะครับผม ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งสองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีกำลังเราก็ใช้ทั้งสองแต่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีเรากำลังไม่ถึงเราก็ใช้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผมนะครับ วันนี้ผมก็มีออเดอร์นะครับผม เดี๋ยวยังไงผมจะไปส่งของก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ